ดรรัศริน ชินโชติธีรนันท์ นะท่านเป็น founder และ ซี อี โอ ของบริษัท ListenField ซึ่งจดทะเบียนที่ญี่ปุ่นนะครับ นะฮะท่านจะบรรยายเรื่อง Application of เอ ไอ to Agricultural Sector นะครับ การประยุกต์ เอ ไอ ในภาคการเกษตรขอขอเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน้าแรกก่อนนะคะ จบ จบแล้ว ขอย้อนกลับไปหน้าแรกหน่อยค่ะ อ๋อ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาในหัวข้อของในเรื่องของภาคการเกษตร แต่ก่อนจะเข้าไปสู่ในเรื่องของ เอ ไอ หรือ Solution อะไรบ้างนะคะที่มีในภาคการเกษตร ก็อยากจะได้ชี้ชวนแล้วก็ได้ให้ตัวเลขที่เกี่ยวกับในเรื่องของภาคการเกษตรเอ่อไว้สาม สามตัวเลขด้วยกันนะคะ ตัวเลขที่หนึ่งคือหนึ่งในสาม อันนี้พอจะมีใครรู้ไหมคะว่าอะไรคือหนึ่งในสาม อ่าใช่ค่ะ ประชากร ที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรเนี่ยมีถึงหนึ่งในสามของประเทศไทย ตัวเลขที่สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครพอจะรู้ไหมคะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน ภาคการเกษตร ตัวเลขที่สาม แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้หลายๆคนน่าจะตอบได้ ถูกต้องค่ะ จี ดี พี ที่ภาคการเกษตร contribute เนี่ยแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ สามตัวเลขนี้บอกอะไรเราคะ กำลังบอกว่าเราใช้ทรัพยากรมหาศาลเลยในภาคการเกษตร แต่ output ของเราเนี่ยมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาที่ว่า แล้วเราพร้อมไหม กับการนำเอา เอ ไอ แล้วเทคโนโลยีมาใช้ ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อม แต่ยังไงซะเราก็ต้องนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้ภาคการเกษตรเนี่ยมี productivity ที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับใน ListenField เองเนี่ย เรามองว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นหนึ่งใน tool หรือเป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้ ในภาคการเกษตรเนี่ยมี productivity ที่ดีขึ้น นอกจากในเรื่องของ productivity ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็คือในมุมของ ทำยังไงให้ลดการใช้ทรัพยากรทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้มี sustainability และส่วนที่สำคัญคือทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะนำเอาในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาในภาคการเกษตรได้ เราถึงมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้มันมีความ practical มีการที่ลงไปใช้ในเรื่องของภาคการเกษตรได้อย่างแท้จริง ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของ ListenField เนี่ยเป็น integrated solution ที่บอกว่าทำงานตั้งแต่ดินไปจนถึงกระทั่งเก็บเกี่ยว ในที่นี้นี่มีใครเกี่ยวข้องกับในเรื่องของภาคการเกษตรบ้างไหมคะ อ๋อ ดีเลยค่ะ แล้วในขณะเดียวกันในหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตร อย่างนั้นจะขอถือโอกาสได้ เล่าถึงในส่วนของทั้งเทคโนโลยี และก็เล่าถึงในส่วนของว่าในภาคการเกษตรเนี่ยต้องพบเจออะไรบ้างในแต่ละวันไปพร้อม ๆ กันนะคะ แล้วก็จะได้มาตอบโจทย์ว่าทำไมเราถึงจะต้องทำงานตั้งแต่ดินไปจนถึงกระทั่งการเก็บเกี่ยว ซึ่งสำหรับในเรื่องของการที่เราเอาในเรื่องของ ข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ เอ ไอ โมเดลต่างๆเนี่ยมาทำงานในภาคการเกษตรเนี่ย เพื่อที่จะตอบโจทย์ใน benefit ในสามส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือในเรื่องของดิน ดินเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนเป็นโลกที่มหัศจรรย์มากโลกหนึ่งเลย มีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายมหาศาล ในดินหนึ่งช้อนเนี่ยนะคะมีสิ่งมีชีวิตเป็นเป็นล้านล้านเป็นล้านล้านตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าดินเองเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากที่ส่งผลต่อผลผลิตในภาคการเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงได้เอาในเรื่องของ ข้อมูลในเรื่องของโมเดลเนี่ยมาทำให้ เกษตรกรในมุมของคนที่ต้องปลูกพืชผลต่างๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของคุณลักษณะดิน เพื่อที่จะจะปรับการให้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลด cost จากการที่ต้องใช้ปุ๋ยอย่างสิ้นเปลือง ส่วนต่อมาค่ะ ในทุกๆวันเนี่ยสิ่งที่เกษตรกรต้องทำคือต้องไปมีการตรวจแปลงต่างๆ เพื่อที่จะได้ เห็นปัญหาและสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทัน เราก็เลยมีการนำเอาข้อมูลเนี่ย มาเป็นตัวที่ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถมอนิเตอร์บริหารจัดการ ได้แม้เกษตรกรจะหลับเนี่ยแต่ก็จะมีข้อมูลที่จะมาใช้ในการบริหารจัดการ ตรวจดูว่าแปลงเป็นอย่างไร แล้วก็ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานรวมถึงผลผลิต ส่วนที่สามก็คือสุดท้ายแล้วอะค่ะ ในภาคการเกษตรเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะทำงานส่วนหนึ่งแล้วจะหวังผลได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำให้ integrate solution ต่างๆ ที่จะเป็น factor ที่สำคัญเนี่ยเข้ามา ก็เลยเป็นในส่วนของการที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ มาให้คำแนะนำแล้วก็เป็นในส่วนของ optimization ในส่วนของ solution นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เราจะมีตัวอุปกรณ์ที่จะทำให้ติดตามเข้าใจได้ว่าในในดินนั้นเนี่ยมีธาตุอาหารอะไรบ้าง มีธาตุอาหารหลักอะไร มีธาตุอาหารรองอะไร มีการติดตามว่าในส่วนของการหว่านในเรื่องของตอนการเตรียมแปลงเนี่ยมีการกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง โดยเชื่อมโยงกับในเรื่องของเครื่องจักรกล ในส่วนต่อมามีในเรื่องของการที่นอกเหนือจากเข้าใจดินแล้ว ระหว่างที่พืชเจริญเติบโตค่ะ มีการติดตามการเจริญเติบโต แล้วเสร็จแล้วมาปรับในเรื่องของข้อมูลตรงนี้ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นแผนที่เพื่อที่จะประเมินว่า แล้วการให้ปุ๋ยอย่างแม่นยำอย่างเอ่อเหมาะสมเนี่ยจะสามารถที่จะให้อย่างไรได้อย่างเหมาะสม โดยที่มีการเชื่อมโยงกับในเรื่องของเครื่องจักรกล ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของการนำเอาในเรื่องของข้อมูลเครื่องจักรกลนะคะที่ไปวิ่งในในแปลงนาต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเอามาประเมินว่ามีประสิทธิภาพอย่างไร มีการทำงานในแปลงเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ใช้ในส่วนของน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการประเมินว่าผลผลิตที่ได้โดยคำนึงถึงในเรื่องของสภาพอากาศ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของบริหารจัดการที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยผลผลิตจะเป็นเท่าไหร่ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการได้ว่าจะต้องเตรียมในเรื่องของเครื่องจักรเพื่อจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่อย่างไร ในส่วนของโรงงานที่จะต้องรับผลผลิตเข้าไปเนี่ยจะมีผลผลิตเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็คือดูด้วยว่าถ้าเกิดในส่วนของการที่เราปลูกในวันนี้แล้วเนี่ยความเสี่ยงที่จะเกิดผลผลิตที่น้อยกว่าที่คาดการไว้ หรือสูงกว่าที่คาดการไว้เนี่ยเป็นอย่างไร เหมือนเป็นการที่มี simulation ให้กับในมุมของเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ simulate ได้ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ถ้าเขาจะต้องปลูกไม่ใช่เพียงแค่เป็นการไปลองผิดลองถูกในแปลงนาแล้วก็คือรอจนกระทั่งสามเดือนหกเดือนหรือหมด crop cycle แล้วถึงจะได้เจอว่าปัญหาเป็นยังไง หรือเหมือนที่ทุกคนน่าจะได้ได้ยินข้อมูลที่บอกว่าถึงเวลาก็ต้องมีเกิดภัยแล้งปลูกไปแล้วพื้นที่เสียหายเราก็เยียวยาเป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าจะมาให้ข้อมูลหลาย ๆ ท่านอาจจะ เอ่อไม่ได้อยู่ในภาคการเกษตรเลยอยากจะได้ให้เห็นว่าและในมุมของดินเนี่ยมีลักษณะอย่างไร ก็คือในเรื่องของธาตุอาหารหลัก ทั้ง เอ็น พี เค แล้วเนี่ยเราก็ยังมีในส่วนของธาตุอาหารรองต่างๆ ที่เอามาใช้ในการที่จะพิจารณาในเรื่องของการให้ปุ๋ยและการเจริญเติบโต ในส่วนนี้ค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีเทคโนโลยีมากมายที่เกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อการตรวจดิน มีในเรื่องของ Wet Lab ที่มาใช้ในการตรวจดิน แต่ปัญหาปัจจุบันคือ การตรวจดินด้วยรูปแบบเดิมๆเนี่ย เกษตรกรเก็บดินไปตรวจตอนเตรียมแปลง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลการตรวจดินที่ได้เนี่ยคือเป็นในช่วงของการเก็บเกี่ยวซะแล้ว ก็คือไม่สามารถที่จะทันการในเรื่องของทำยังไงให้จะปรับการให้ปุ๋ยได้ เราเลยได้นำเอาในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ โมเดลมาหาความสัมพันธ์ว่าธาตุอาหารในแต่ละแปลงเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ส่วนต่อมาคือมีการเชื่อมโยงกับในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมที่เป็นการเหมือนเป็นการเอ็กซเรย์ลงมาบนแปลงของเรา เหมือนอย่างที่คุณหมอนะคะได้ว่าสามารถที่pinpoint ว่าจุดไหนเกิดปัญหาในส่วนนี้เช่นเดียวกันเลยค่ะ คือเรามีการเอ็กซเรย์ลงมา แล้วประเมินว่าในพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่มีอัตราการเจริญเติบโตต่ำพื้นที่ไหนที่มีอัตราการเจริญเติบโตสม่ำเสมอดีแล้ว ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อที่จะได้เข้าไปในส่วนของการแก้ปัญหาในแต่ละจุดได้อย่างเหมาะสม มีการติดตามทุกๆ ห้า วันเพื่อที่ดูว่าแล้วอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยเป็นอย่างไร ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยได้รับการแก้ปัญหาไปหรือยัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทั้งเป็นการลดภาระในส่วนของกรณีที่จะต้องมีการบริหารจัดการบางองค์กรนะคะที่ต้องบริหารจัดการเป็นพันเป็นเอ่อเป็นร้อย แปลงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ระบบเนี่ยในการติดตามแล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าในพื้นที่ไหนที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ พื้นที่ไหนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปดูเพราะเนื่องจากว่าอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยสม่ำเสมอดีอยู่แล้ว ส่วนที่สาม ที่ มีการรวบรวมเข้ามาก็คือในส่วนของ Farm Management นอกเหนือจาก Farm Management แล้วอะค่ะ ก็คือในส่วนของไปจนถึง Optimization ส่วนนี้เนี่ยเรามีการเชื่อมโยงกับในเรื่องของเครื่องจักรกลต่างๆ เพื่อที่จะมาประเมินด้วยว่า เครื่องจักรกลเนี่ย ใช้งานกิจกรรมเป็นอย่างไร แล้วทำการไหม ตั้งแต่ว่าเครื่องจักรกลเนี่ยควรจะทำงาน ก่อนหลังอะไรอย่างไร และเส้นทางในการดำเนินกิจการเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะปรับในเรื่องของการลดการใช้ fuel consumption การใช้เวลาในการทำงานที่บางทีเนี่ยอาจจะมากเกินไป ในส่วนนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับนำมาใช้ในส่วนนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เอามา integrate รวมกันนะคะ ถ้าในมุมของเทคโนโลยีหรือในมุมของเอ่อที่ในมุมของเทคโนโลยีที่เรานำมาประกอบร่างรวมกันนำมาใช้เนี่ยก็จะมีในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมที่เป็นทั้งในส่วนของเรดาร์แล้วก็ในส่วนของ optical ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของ handheld device ที่ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีในส่วนของ optical คือ near infrared มาใช้ประเมิน และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ เอ ไอ model และก็ในส่วนของเอ่อ numerical model หรือ crop modeling นะคะ ซึ่งสำสำหรับใน ListenField เองนะคะ ก็คือยังยังเป็นการผสมผสานระหว่างสองโมเดล ก็คือไม่ใช่ เอ ไอ เพียวๆ เพราะเรามองว่าในเรื่องของเอ่อการเกษตรเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันยังไม่มากพอที่จะสามารถที่จะไป train ในเรื่องของโมเดลได้ จึงได้มีการเหมือนเป็นเป็น hybrid model ที่เป็นการเชื่อมระหว่างในส่วนของ crop modeling ในส่วนของ เอ ไอ model เพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการเอ่อ suggestion ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว มันน่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานวิจัยในแลบหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ในเรื่องของระบบที่ทำเนี่ยเราก็ได้มีการขยายผล ไม่ใช่แต่เฉพาะในประเทศไทย ก็ยังมีในประเทศญี่ปุ่น และประเทศอื่น ๆ ที่เราได้ทำงานในในหกประเทศนะคะ แล้วก็ทำงานกับทั้งกลุ่มเกษตรกร แล้วก็กลุ่มลูกค้าทั้งในประเทศไทยแล้วในต่างประเทศ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าคือแม้ว่าเราจะพร้อมหรือไม่พร้อม แต่ว่าโลกมันได้เดินไปข้างหน้าแล้ว แล้วในมุมของภาคการเกษตรเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเอาในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมค่ะ ก็จะขอจบในส่วนของเทคโนโลยีในเรื่องของการเกษตร แล้วก็การนำเอา เอ ไอ มาใช้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์รัศรินมากครับ ได้ประโยชน์มาก ขออนุญาตเชิญท่านท่านนายกแต่ราชบัณฑิตสภา มอบของที่ระลึกจากสภาครับ